สิ่งที่จะเป็นสิริมงคลมากที่สุดสำหรับตัวเองในการเกี่ยวข้องกับพระตถาคต ก็คือศึกษาคำสอนของพระองค์ที่เรียกว่าพุทธวจนะ และนำพุทธวจนะนั้นไปประพฤติปฏิบัติ และอย่างที่สามคือถ่ายทอดพุทธวจนะนั้นออกไป อย่างที่ท่านตรัสไว้กับพระอานนท์ว่าการบูชาพระองค์ด้วยเครื่องหอม ดอกไม้ธูปเทียนนั้นยังไม่เป็นการบูชาที่สูงสุดแต่การบูชาที่สูงสุดคือการบูชาด้วยการประพฤติปฏิบัติตามคำที่พระองค์ได้บอกสอนถ่ายทอดเอาไว้ ก็คือการประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาหรืออริยมรรคมีองค์8นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยได้อานิสงส์ทั้งทางโลกและทางธรรม ได้ความเจริญทั้งในทางโลกและในทางธรรมไปพร้อมๆกัน การทำบุญที่จะได้อานิสงส์แรงที่สุดดีที่สุดนั้นก็คือการปฏิบัติบูชาการประพฤติปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาศีลก็คือศีลห้าของเราสมาธิก็คือการทำจิตให้มีอารมณ์อันเดียวอารมณ์เป็นหนึ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออกของเราเหมือนกับที่พระตถาคตพระองค์ก็มีลมหายใจเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ในเกือบทุกครั้งที่จำพรรษาการ และการเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือก็ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌานทำตามโอวาทของพระศาสดา พระองค์ตรัสว่า เธอปรารถนาสิ่งใดเอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตติยศ ให้เธอกระทำศีลให้ดีเป็นผู้ไม่เหินห่างจากสมาธิเธอจะได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา